เปิดวงจรปิดดูก่อนก็ได้กรณีที่ตำรวจ8นายสภ.
อืม
สามควายเผือกนำโดยผู้กองใช่ไหมที่บอกว่ามีการไปเรียกรับเงินจากเจ้าของโรงงานแล้วหลังจากนั้นอ้างว่าลูกน้องเขาได้เป็นพวกต่างด้าวและเอาลูกน้องเข้ามาที่โรงพักเจรจาต่อรองกันเหลือ
ค่ะ ใช่
15,000 หลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของโรงงานรัตนาพรก็เอาเงินมาให้แล้วเราก็จะเห็นภาพผู้กองเนี่ยเอาเงินแจกลูกน้องทั้งหมด8คนเมื่อวานนี้มีคำสั่งให้ออกจากราชการทั้ง8คนเลยคุณผู้ชมฮะขึ้นคำสั่งให้ดูหน่อยฮะ หลังจากที่เราเห็นคำสั่งให้ตำรวจทั้ง8นายออกจากราชการ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเรายังไม่เคยได้คุยกับตำรวจพวกนี้เลยนะเพราะอย่างที่บอกจะยังไงก็ตามแต่เมื่อวานนี้ทางฝั่งเจ๊เจ้าของโรงงานเขาบอกเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกเพราะตอนแรกเนี่ยเอาลูกน้องเข้าไปโรงพักแล้วก็อ้างว่าผิดนู่นผิดนี่แล้วขอเงินว่าอยากจะเอาลูกน้องออกต้องจ่ายเป็นแสนสุดท้ายลดเหลือ
อืม
15,000 แล้วพอเขาให้เงินเสร็จผู้กองก็นำทีมแจกเงินลูกน้องอีก7คนแล้วก็นั่งโซยส้มตำกันจำได้ใช่ไหมฮะล่าสุดเพื่อความเป็นธรรมหลังจากพวกเขาโดนให้ออกจากราชการคุณผู้ชมครับวันนี้เราไปเจอกับดาบนิดเราเดินทางไปที่บ้านดาบนิดเลยใช่ไหมเห็นบอกว่าวันนี้ดาบนิดเองเนี่ยเขาก็เล่าให้เราฟังเป็นข้อมูลสั้นๆ
ค่ะ
บอกดาบนิดเป็นยังไงบ้างดาบนิดเองบอกว่าตั้งแต่มีคำสั่ง ทำไมนะ
คือเหมือนกับว่า ตั้งแต่มีคำสั่งก็ยังไม่มีตำรวจทั้ง8นายเข้ามาแต่ว่าสิ่งที่ดาบนิดตอบเราสั้นๆก็บอกแค่ว่าไอ้ห้องพักตำรวจหลังโรงพักที่เห็นในกล้องวงจรปิดมันไม่ใช่ห้องพักของตำรวจทั้ง8นายที่ถูกสั่งให้ออกจากราชการนะคือพูดแค่สั้นๆแค่นั้นแล้วดาบนิดก็เหมือนกับว่าโทรศัพท์แล้วก็เดินหนีผู้สื่อข่าวไปเลย
ประเด็นวันนี้ไม่ใช่โยกย้ายแล้วแต่ประเด็นใหม่คือพวกเขาเปิดใจเพราะว่าโยกย้ายตั้งแต่เมื่อวานแล้วถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้เราไปเจอดาบนิดเราเจอเจ้าตัวแต่เหมือนกับไม่อยากคุยกับนักข่าวเพราะว่าตอนเราไปเจอดาบนิดเราก็ถามบอกพี่ถูกให้ออกจากราชการเจ้าตัวบอกว่าหลังมีคำสั่งออกมาเนี่ยเอาจริงพวกเขาก็ยังไม่ได้เข้าไปที่โรงพักแล้วดาบนิดเนี่ยก็แกล้งไม่คุยกับเราโดยการรับโทรศัพท์เหมือนตีเนียนเนี่ยคุยโทรศัพท์แต่ไม่คุยกับนักข่าวหลังจากวันนี้นักข่าวพยายามถามว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเรื่องแจกเงินเนี่ยมันคือเงินที่ไปเรียกรับจากเจ้าของโรงงานหรือเปล่าเขาไม่ตอบไหนมีเสียงใช่ไหมตอนที่เราไปเจอดาบนิดและดาบนิดแกล้งตีเนียนไปรับโทรศัพท์
ใช่ ใช่ เดินหนี
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่กันเหรอ
เพราะผมก็อยู่อะครับผมก็อยู่บ้าน
อ๋อเหรอเอาแล้วตั้งแต่เมื่อวานที่คำสั่งออกเขากลับมาโรงพักไหมพี่
ไม่กลับมาเลยไม่ทราบไม่กลับมาเลยครับ
ฮะ อ๋อเหรอ
ทราบเลยครับ
อ๋อ
ฮัลโหลพ่อกำลังออกไปรับแล้ว โอ้โหพ่อเวอร์เกินโอเคผมเพิ่งออกจากโรงพักครับ
อืมอืม
โอเคโอเคพ่อครับครับครับเดี๋ยวออกไปแล้วครับ
ชมครับเข้าใจเลยเนาะคนเราโดนให้ออกจากราชการ มันก็ต้องเครียดเป็นธรรมดาและอย่าลืมนะฮะถ้าตำรวจผิดตำรวจจะติดคุกโทษจะเป็น 2-3 เท่านะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กและที่มันชัดที่สุดคือมันเป็นกล้องในโรงพักหลุดออกมาเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะน้ำหนักมันอยู่ตรงนี้เลยฮะเพราะมันมีตำรวจที่เขาไม่เอาสินบนเนี่ยเป็นคนให้ข้อมูลแต่เราก็ไม่ได้ว่าพวกเขาเอาสินบนนะเขาอาจจะบอกว่าหยิบมา
อืม
15,000 เป็นค่าส้มตำก็ได้นะถูกไหมฮะ
ไปทำบุญไงไปทำบุญ
ค่าเมื่อวานเขาบอกทำบุญ
ทำบุญ
เพราะฉะนั้นจะผิดจะถูกย้ำเสมอศาลต้องตัดสินก่อน
ค่ะ
ตราบใดศาลยังไม่ตัดสินพวก8คนนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ถึงแม้จะตีเนียนแกล้งรับโทรศัพท์และไม่อยากคุยกับช่อง8แต่มีบางท่านทางโทรศัพท์คุยกับเราแล้วเครียดมาก
อืม ค่ะ อืม
หนึ่งในนั้นในวงจรปิดมีไหมหยุดเชื่อไว้หน่อยสิขึ้นเพจเลยก็ได้ขวามือ คุณผู้ชมฮะชื่อว่า10ตำรวจตรีนันทวัฒน์ คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ถูกให้ออกจากราชการ นี่ฮะนันทวัฒน์เราโทรศัพท์ไปเป็นยังไงเม
ก็บอกว่าก็เครียดเหมือนกันเพราะว่าเป็นตำรวจจบใหม่เพิ่งจะเริ่มทำงานนะคะ
แป๊บหนึ่งนะเพิ่งจบใหม่
จบใหม่
อ้าว
เพิ่งเริ่มทำงานแล้วเขาก็บอกว่าวันนั้นน่ะที่มีการ
แจกเงิน
ให้เงินที่ผู้เสียหายเอาเงินมาให้กับผู้กองเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่รู้หรอกว่าคุยอะไรกันบ้างเพราะเขาไม่อยู่ในห้องเขาเดินกลับมาอีกทีเนี่ยผู้เสียหายกลับไปแล้วกำลังจะกินส้มตำกันผู้กองก็เอาเงินมาแจกเขา
แล้วเขารู้ไหมว่าเงินนี้คือเงินอะไร
ไม่รู้ว่าเป็นเงินอะไรเพราะว่าผู้กองเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาจะไปถามก็ไม่ได้เพราะผมทำงานอยู่โรงพักด้านนอกเหมือนกับว่าผู้กองให้ผมก็รับมา
เดี๋ยวก่อนนะสมมุติว่าถ้าเราทำงานอยู่กับใครแล้วเจ้านายเราให้เงิน คุณผู้ชมจะไม่ถามที่มาของเงินเหรอถ้าใครให้เงินผมก็ต้องถามเอ้าผมทำดีอะไรครับถึงให้เงินผม
อืม
ถูกไหมฮะแต่เขาบอกเมื่อหัวหน้าให้เงินก็รับเลย
อืม
แล้วไม่ถามเลย ซวยเลยดิฮะแล้วไม่ใช่อะไรนะถ้า8คนนี้ อ้างว่ารับเงินเพราะลูกพี่คือผู้กองให้เงิน
ค่ะ
ทีมงานเปลี่ยนภาพขวามือที่วงจรปิดตอนไปโรงงาน มีภาพนันทวัฒน์ไปโรงงานป่ะ
นี่ค่ะไปกันหมด
<laughs> สวยหรอกเอ้ย
เมื่อวานนี้ไปกัน8
คุณผู้ชมฮะ
คนนะ
คือถ้าบอกว่าลูกพี่ให้เงินที่โรงพักรับไว้
ค่ะ
อันนี้ยังพอฟังได้แต่พอขวามือเนี่ยไอ้ตอนไปบุกโรงงานเขาเนี่ยแกไปด้วยนี่ดิ อ้าวแล้วไม่รู้ได้ยังไงว่าเงินนี้ 15,000 เป็นค่าอะไร
ก็อาจจะตามผู้บังคับบัญชาไปทำงานหรือเปล่าไปตรวจสอบความถูกต้อง
โอ้โห เป็นคำอธิบายของคุณนันทวัฒน์ซึ่งเพิ่งจะมาทำงานด้วย อธิบายได้ดีมากเมื่อหัวหน้าให้เงินเราก็รับไม่ได้ถามเลย เอาฟังเสียงทางโทรศัพท์หน่อย10ตำรวจตรีนันทวัฒน์ฮะ
แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้เครียดไหมเนี่ย
ก็เครียดนิดนิดนึงเครียดอะครับพี่แต่มันก็ต้องสู้อะพี่เพราะว่า เกิดไปแล้วก็เลย
อืม เอาแล้วเรื่องเงินมันมาไงเล่าให้พี่ฟังได้ไหม
เรื่องเงินเหมือนเขาคุยกันนะครับสองมีผู้เสียหายกับ ผู้กองเนี่ยครับเขาก็คุยแล้วเราอะ
อืม
ผมมันก็อยู่ในห้องด้วยแต่คือผมก็ ป้วนเปี้ยนไปป้วนเปี้ยนมาครับเพราะผมจำได้ผมนั่งปุ๊บผมก็เดินออกไปจากห้องสืบ
อืมเราจะบอกว่าเราไม่รู้เลยว่าเขามาหากันเรื่องอะไร
ใช่ครับถ้า เพราะว่าตอนเขาคุยกันก่อนแป๊บนึงแล้วตอนผมเดินเข้ามา
อืม
ประมาณยังไม่ถึง10 วิแล้วผมก็ยื่นตังค์แล้วผมก็เลยหันไปมองตังค์ครับตอนเขายื่น
เขา ให้เราเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ
เขาเหมือนเขาแบ่งแต่เขามาแบ่งตอนหลังนะให้พวกผมมานะ
ให้ส่วนตัวเราอ่ะเขาแบ่งให้เราเท่าไหร่
ประมาณจำไม่ได้พันนิดๆนั่นแหละพี่
พันนิดๆแล้วเขาบอกไหม
คุณผู้ชมครับเรื่องที่วันนี้น้องโป้งคุยกับทางด้านของ10ตำรวจตรีนันทวัฒน์น้องตำรวจที่จบใหม่คุณต้องระวังตัวเองนะ
อืม
อันนี้ผมไม่เข้าข้างคนผิดนะเพราะจะผิดจะถูกเนี่ยเดี๋ยวยังไงศาลท่านคงเป็นผู้ตัดสินแต่ประเด็นคือวันนี้ถ้าฟังตัดภาพไปที่นันทวัฒน์ตอนให้สัมภาษณ์เมื่อกี้นี่หน่อยฮะค้างเอาไว้ก่อน
ค่ะ
นันทวัฒน์เสียงอ่อยมากอะแล้วนันทวัฒน์ก็เหมือนกับตัวเองเพิ่งจะจบใช่ไหม
ค่ะ
เพิ่งจะมาเป็นตำรวจลูกพี่ให้ก็รับ
อืม
โดยที่คราวนี้โอ้โหแล้วพอถึงเวลาตัดสินเนี่ยสิ มันคุกเลยนะฮะตำรวจเนี่ย
อืม
แล้วเขารู้ป่ะเงินอะไร
สรุปเมื่อกี้ที่ฉันอ่านผิดเองขออภัยค่ะคุณผู้ชมคะบอกว่าทางผู้กองยื่นเงิน1,000 กว่าบาทให้ผมก็รู้ว่าเป็นเงินอะไรแต่ไม่กล้าปฏิเสธเพราะผู้กองเป็นผู้บังคับบัญชาและเงินที่ได้มาแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยเพราะโรงพักที่ผมทำงานมันเป็นโรงพักที่อยู่นอกเมือง
โอ้โหตายเลยน้องเอ้ยซวยเลย